ครับต้อนรับเข้าสู่ช่วง Midnight Talk ครับวันนี้เธอเป็นต้องบอกว่าอดีตดารายอดนิยมอันดับหนึ่งของเมืองไทยเลยนะครับและที่สำคัญที่สุดไม่ว่าจะบอกว่าเลิกแล้วทิ้งแล้วจากวงการแต่ทำไมทำไมทุกคนถึงให้ความสนใจกับข่าวข่าวของเธออยู่ตลอดเวลาครับผู้หญิงที่อยู่บนความสนใจของคนไทยอยู่เสมอครับคุณแอนสิเรียม
ครับ
ภักดีดำรงค์ฤทธิ์ครับสวัสดีคุณแอนครับ
สวัสดีครับพี่แอนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เล่นละครเนี่ยก็ถือว่าเป็นนางเอกละครเบอร์หนึ่งเลยแหละเล่นกับพี่เบิร์ดด้วย
ครับ เบอร์หนึ่งครับ ครับ
กับพระเอกฮอตๆทุกคนแหละจากนั้นก็ผันตัวเองไปเป็นพิธีกร
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ
งานพิธีกรดูเหมือนเข้าทางคุณแอนกันนะครับ
ก็ตอนแรกๆก็เขินๆอะไรเงี้ยเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งอะค่ะ แล้วก็ตอนหลังก็ค่อยๆเรียนรู้อะไรเงี้ย
อืม
คุณปัญญาพิจิกประภาสอะไรเงี้ยก็สอนเยอะอะค่ะ ก็ได้ประสบการณ์จาก
อืม
Workpoint มาเยอะ แล้วตอนหลังก็เริ่มเริ่มพัฒนามาทำรายการสดบ้างอะไรบ้าง
ตอนคุณแอนเป็นพิธีกรเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เขาเรียกว่าคุมเกมอยู่
ใช่
พอเข้ามาถึงปุ๊บช่วงเข้าช่วงออกสะบัดหายไปได้เลย
อืม อาจจะเป็นโอกาสโชคดีว่าได้เป็นพิธีกรคู่กับคนเก่งๆเนอะแบบได้ทำระเบิดเถิดเทิงอะไรเงี้ยเพราะ
โอ้โหใช่ครับ
นะฮะ
ก็จะไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรต้องแบบมุกสดตลอด
ครับ
ก็เลยเวลามาออกสินเจริญอะไรเงี้ยก็จะทันพวกสินเจริญ
อ๋อครับผมเพราะ
อืม
มาช่วยสินเจริญมากกว่า
<laughs> ยินดี
พี่แอนครับ
<laughs> ค่ะ
อย่าง อย่างหนึ่งที่ทุกคนรู้แน่นอนก็คือหลังจากนั้นแล้วพี่แอนทำธุรกิจของตัวเองหลากหลายมาก
คำถาม ค่ะ พอดีว่าชอบในเรื่องของความงาม ก็เลยลองทำอะไรที่ตัวเองชอบ ก็เลยเปิดธุรกิจความงามมาจนถึงปัจจุบัน ล้มลุกคลุกคลานมาเยอะเหมือนกันเปลี่ยนช่วงเปลี่ยนชื่อมาจนกระทั่งปัจจุบันก็อยู่ตัว
ครับ
แล้วก็ค่อนข้างมั่นคง เราก็มีพนักงานอยู่เกือบแปดร้อยคนนะ
ใช้คำว่าล้มลุกคลุกคลานคงจะไม่ค่อยถนัดเพราะว่าจริงๆแล้วต้องตั้งแต่เปิดตัวมาเป็นสิเรียมบิวตี้มาก่อนเลยเนี่ย
ลุก อืม
ค่ะ
ก็เห็นได้รับกระแสความสนใจ
ก็ได้ได้รับก็ก็ได้รับในระดับหนึ่ง
จากสื่อประชาชน
เพราะว่าตอนนั้นเปิดก็อยู่ในสยามสแควร์ซอยหนึ่ง
ครับ
จากจุดเริ่มต้นของพี่แอนจากสิเรียมบิวตี้เล็กๆตรงนั้นก็ค่อยๆขยับขยาย จนทุกวันนี้เนี่ยมันกลายเป็นธุรกิจที่มีผู้ร่วมงานพี่แอนแปดร้อยคน
ใช่ค่ะ
โอ้โหทำไมมันถึงใหญ่โตได้ขนาดนี้ครับพี่แอนฮะ
เพราะว่าเพราะก็มีหลายสาขาค่ะ ก็มี Slimming Plus ก็มี
ครับ
ยี่สิบหกสาขา
โอ้
แล้วก็ Beauty Story ที่เพิ่งเปิดตัวไปใช่ไหมคะ
ครับ
ก็มี
อืม
สิบ สาขา แล้วก็ Amethyst อะไรเงี้ยค่ะ เราก็มีอีกหนึ่งสาขา
อืมต้องบอกว่า
พี่แอน
ค่ะ
เคยนั่งคิดไหมวันหนึ่งเราจะเดินทางในเส้นทางธุรกิจไปจนถึงตรงนี้ของวันนี้
ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยเราไม่ได้คิดอะไรอะค่ะ เพราะว่าบางทีชีวิตมันก็จะพาเราไปเจอกับเรื่องราวมากมาย
นะฮะ
โดยที่เราไม่ได้คาดคิดหรือว่าคาดคะเนมาก่อน สำหรับแอนเนี่ยการงานที่ทำเราเหมือนเราทำงานทำการเพื่อเป็นสะพานเชื่อมความรักมากกว่าถ้าเรา
อืม
อืม
คิดว่าเราทำการทำงานเพื่อสร้างความรักเป็นสะพานเชื่อมความรักมันก็แฮปปี้มีความสุข
เกี่ยวไหมที่ทำเกี่ยวกับธุรกิจความงาม
ครับ
ค่ะ
มันก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่ต้องมีวินัยในการดูแลตัวเองอยู่เสมอ
อืม
มันเป็นอัตโนมัติเป็น <laughs> เป็นไปด้วยกัน
เอาดูนะฮะผมต้องบอกเลย หนึ่งสวยมาก
นี่
อ่าสวยมากอันนี้อันนี้ต้องยืนยัน
วันแรกที่เราเห็นคุณสิเรียมอยู่ในฟากฟ้าวงการบันเทิงเป็นยังไง
อ่า
ทุกวันนี้กลับยิ่งสวยขึ้น
หุ่นดีปัจจุบันหุ่นดีอย่างเดียวไม่พอมีกล้าม
ไม่มี
เอาดูแขน
ดูดู
มา
แขน
firm
ไม่มีไม่มี
ดูสุขภาพดี
ไม่กระชับค่ะกระชับ
เขาเรียกกระชับ
กระชับสัดส่วนกระชับอืม
อืม
เอาเกี่ยวเนื่องแค่ไหนอะที่จะต้องดูแลตัวเองไปด้วย
ก็ จริงๆแล้วต้องบอกว่าบริษัทก็ดูแลเยอะนะคะในเรื่องของการให้เมนูการรับประทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยเรื่องอาหารก็เป็นเรื่องสำคัญแต่ออกกำลังกายเนี่ยแอนก็ยอมรับว่าแอนก็ออกกำลังกายเพราะแอนเป็นคนชอบให้แบบเหงื่อออกอะไรเงี้ยบางทีมัน
ฮะ อืม
อืม
เครียดๆเงี้ย boxing
ครับ
อืม
ชกมวยบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็สนุกอย่างเงี้ยใช่
อ๋อ
อืมบางคนบอกทำไปสักพักแล้วจะขี้เกียจ
ไหม จริงป่ะคะ
อืมฟิตเนสอย่างเงี้ยฮะ
ถ้าขี้เกียจก็ไปอเมทิสได้เลยเรามีเครื่อง Ultra Shape ช่วยในเรื่องการกระชับสัดส่วน
มา
เฮ้ย
ดูสิ เป็นวิธีง่าย
เจ้าของกิจการก็เป็นอย่างเงี้ย <laughs> ถามอย่างนี้ครับคุณแอนครับชีวิตเราเนี่ย
ๆอืม
กำลังรุ่งรุ่งอยู่เลยต้องบอกว่าคุณแอนรุ่งจริงๆครับเพราะเนื่องจากว่าตอนเป็นพิธีกรรายการทีวีนั่นน่ะ
โอ้โหแทบจะไม่ว่างเลยนะฮะ สัปดาห์หนึ่งถ่ายรายการโทรทัศน์เกือบทุกวัน
confirm ได้เลยเพราะว่าผมใกล้ชิดเป็นเพื่อนกัน
อืม
เวลาจะนัดจะเจอคุยกันเดี๋ยวคุณแอนก็จะมีคิวแล้วละครก็มีด้วยตอนนั้น
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แถมจะมีคนไปจีบไปร้องพงร้องเพลงอะไรอีกสิ่งที่สำคัญทำไมอยู่ๆหันหลังให้กับวงการบันเทิงครับ
หยุดทุกสิ่งทุกอย่างเลย
ก็จริงๆอาจจะเป็นเพราะว่าเรามีเหตุการณ์บางเหตุการณ์บางทีช่วงชีวิตมันก็พาเราไปเจอกับมรสุมชีวิตที่มันคาดไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อืม อืมครับ
ดังนั้นมันก็ทำให้เราต้องจัดแจงหรือว่าแก้ไขปัญหาเราก็เลือกทางที่เรารู้สึกว่าเราคิดว่ามันน่าจะเป็นไปได้ถ้าจะเปรียบมันก็เหมือนชีวิตมันเหมือนกับการเดินทางอะบางทีการเดินทางมันอาจจะเป็นชีวิตที่เสี่ยงหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ก้าวข้ามความเสี่ยงออกมาชีวิตมันก็ไม่เติบโตมันก็ไม่งอกงามเพราะว่าคนส่วนใหญ่มักจะเคยชินกับการที่ทำอะไรอย่างที่ตัวเองคุ้นเคยแล้วก็อยู่ในพื้นที่ของความปลอดภัยตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ค่อยมีใครชอบความเสี่ยงแต่ว่าถ้าบางทีมันเสี่ยงแล้วมันมันเติบโตมันได้งอกงามมันก็คุ้มที่จะเสี่ยง
อืม อืม
แสดงว่าในในช่วงเวลานั้นถ้าย้อนกลับไป พูดง่ายๆคือมรสุมชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องชีวิตส่วนตัว มันทำให้เราตัดสินใจ
อ
ที่จะหยุด
ืม
งานตรงนี้
อืม ก็หยุดตรงนี้ไว้เพื่อที่จะไปเติบโตในด้านอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มองคิดว่ามองอย่างนั้นมากกว่าแล้วก็ลูกก็อยากจะดูแลมีเวลาใกล้ชิดลูกให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเวลามันผ่านไปแล้วเราซื้อ
เริ่ม ครับ
อืมครับ
ย้อนกลับไปไม่ได้หรือว่าเราจะมานั่งเสียใจกับสิ่งที่มันผ่านมาแล้วมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะมันก็ผ่านไปแล้ว
ครับ
ครับผม
ทุกอย่างในโลกนี้มันมีเวลาของมันนะคะ
ครับ
มัน <laughs> มันไม่มีอะไรที่มันจะแบบว่า
อืมฮึ
อืม
ไม่มีที่สิ้นสุดใช่ไหม
นี่คำตอบแฝงหลักธรรมด้วยนะ
ใช่
คุณแอนตัดสินใจไปทำอะไรครับตอนนั้นจุดเปลี่ยน
ก็คือตัดสินใจว่าจะดูแลออฟฟิศกับบริษัทเนี่ยค่ะเพราะว่าจริงๆไม่ใช่แอนเป็นเจ้าของคนเดียวแอนมี
ครับ
partner มีหุ้นส่วนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอีกสามท่านใช่ไหมคะ
คือทิ้งงานพิธีกรทิ้งงานบันเทิงเลยว่างั้นตอนนั้นน่ะ
มันจำเป็นต้องละตรงนั้นไว้เพราะว่าทุกอย่าง
แต่คุณแอนปิดเหมือนปิดสวิตช์เลยนะครับคือแบบเวลาจะทิ้ง
อืม
ไม่ไม่คุณบอมเดี๋ยว
เนี่ยบางคนอาจจะเหลือทิ้งไว้สักอันสองอันครับ
คุณบอมต้องอธิบายให้เข้าใจตรงนี้ว่าแอนไม่ได้เป็นเจ้าของรายการเหมือนคุณบอมนะ
ครับ ครับ
คิวแอนมันต้องขึ้นอยู่กับทางบริษัทแม่
อืม ที่เขาจะจัดให้
ใช่
อ๋อฮะ
แล้วเขาเขาจะให้เขาต้องคิวสตูว่างแล้วมีพิธีกรร่วมก็มีชื่อเสียงอีกอะไรอย่างเงี้ยมัน
ครับ มันมันก็ไม่สะดวก
มันบีบคั้นเราแล้วเราก็ไป
อืม
เหมือนเราไปกักกับเขาไว้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เลยแบบว่าถอนตัวมาดีกว่า เพราะว่าจริงๆรายการเขาก็ไปได้ของเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราจะได้ทุ่มเวลาให้กับส่วนตัวเราด้วยอย่างเงี้ยสมมติถ้าตีว่าอายุเจ็ดสิบตายเนี่ย
อืม
<laughs> พูดถึงนะอันนี้
ครับครับ
อันนี้ผ่านมาสี่สิบปีแล้ว
นี่เธอมีการวางแผนตัว
เออ
ห้าสิบหกสิบ
เองขนาดนั้นเลยเหรอ
อีกยี่สิบปีสามสิบปีเราก็อยากจะใช้ชีวิตที่มันเป็นของเราที่เราบริหารจัดการได้เราอยากจะทำอะไรตามที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ได้มา
อืม
จัดการงานของตัวเองเต็มที่ได้ใกล้ชิดกับน้องนนนี่ดูแลอย่างเต็มที่หลังจากที่อุทิศชีวิตให้กับการทำงานในวงการบันเทิงมา
โอ้โห
หลายสิบปีอยู่
ใช่ค่ะเป็นคนที่แบบว่าคิวมานี่ก็คือแบบว่ารับตลอดอะไรเงี้ยเป็นคนแบบ
ครับ
อืม
<laughs> เวลาเป็นเงินเป็นทอง
แล้วจากนั้นพี่แอน
จะบอกว่างกอะ
จะบอกว่าอย่างนั้นก็ได้
จะบอกว่าอย่างนั้นก็ได้น้องๆนวรัตน์อะ
อ๋อ
<laughs>
นี่นวรัตน์อยู่นี่เขาไม่ใช่คนงกแล้วนะ
นี่ก็ไม่ได้งกแล้วเดี๋ยวนี้ก็ทำบุญสุนทานตลอดอะไรที่แบบเป็นอาสาสมัครก็ไปตลอดนะ
เขา เขาไม่เรียกเขาไม่เรียกงกเขาเรียกว่ารู้จักใช้รู้จัก
เหรออ๋อ
อ
จ่าย
อืมแล้วนวรัตน์นวรัตน์ไปขายประกันนี่ยุ่งเลยนะ
ืม
พี่แอนจากนั้นแล้วเหมือนพี่แอนย้าย ธุรกิจก็อยู่ที่เมืองไทยแต่เหมือนใช้ชีวิตส่วนหนึ่งที่ย้ายไปอยู่ต่างประเทศด้วย
คือจริงๆเดี๋ยวนะกลับมาตรงนี้ก่อนอยากจะบอกว่าสิ่งที่ทำจากเมื่อสามปีที่แล้วจนถึงวันนี้
ฮะ ครับ
ก็อยากจะบอกว่าจริงๆมันก็คุ้มค่าเพราะว่าดีใจว่าลูกสาวก็สอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ในแบบว่าสาขาที่ตัวเองต้องการคือ International Business
มหาวิทยาลัยอะไรครับพี่แอนครับ
Westminster เนี่ยแหละค่ะ
โอ้โห ในลอนดอนนะครับอืม
ก็อยู่ในลอนดอน
ขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ด้วย
สาธุ
เก่ง
ครับ
ค่ะ
มากโอ้โหยินดีคุณแม่จริง
ครับ คุณแม่ก็ชื่นใจด้วยนะครับ
นี่โล่งโล่งโล่งใจไปได้อีกหนึ่งเปราะเวลา
อ่าฮะ
โอ้โห
ลูกเข้ามหาวิทยาลัยได้
ลองถามคุณพ่อดูไหมล่ะว่ารู้สึกยังไง
เนาะ เนาะ
ตอนนั้นว่าระหว่างที่ลูกเรียนกับลูกไม่เรียนเนี่ยหัวอกมันเป็นยังไง
ทั้งอิ่ม ทั้งอิ่มทั้งมีความสุขโอ้ดี
ลองหันไปถาม
พ่อบอกอุ้ยกุ้มอยู่เนี่ยอยู่ทุกวันนี้
Where do we go? Who knows? But each day gets better. I just can't let her go. Oh no. Each kiss gets sweeter.
ก็ไปพบรักที่ลอนดอนค่ะก็มีก็บอกซะเลยจะได้ไม่ต้องถาม
ละ
นี่คือสิ่งที่ทุกคนอยากรู้
ไปพบรักที่ลอนดอน
นี่คือสิ่งที่คนอยากรู้
ชีวิตมันพาไปมันก็ไม่ได้ตั้งใจค่ะ
ครับ
ความรักมันคือการให้เนื้อที่ซึ่งกันและกัน
ให้เนื้อที่ซึ่งกันและกัน
ให้เนื้อที่คือเวลาเรารักใครห่วงใครเราจะไปเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเขาตลอดเวลาไงคะ
ใช่ครับ ครับ
ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ทุกคนมีเนื้อที่เนื้อที่ส่วนตัว
ที่เขาบอกว่าคุณจัสตินเป็นมหาเศรษฐีโอ้โห
รวยมหาเศรษฐี
โอ้โห
นักธุรกิจใหญ่ที่ลอนดอน
นะฮะ
อือหือ
คุณแอนนี่ไปพบรักกับมหาเศรษฐีตามข่าวนะฮะ
คุณแอนนี่ ตกอะไรนะตกถังขนมปังไปแล้ว
ตกถัง
ใช่ไหมคะ
เอ่อ
เออภาษาไม่ได้อะ